สวัสดีครับทุกคนผมซานนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่องของ Mister E&B วันนี้นะครับทุกคนผมกำลังจะไปร้านร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้เขาขายของเพียงแค่ประเภทเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือฟักทอง ตามผมมาไป ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดอะไรใหม่ๆ จากช่องผมนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe งั้นเราไปดูกันต่อ ที่เราจะไปที่ร้านนี้นะครับ มันต้องใช้เวลาในการเดินทางหน่อยครับ ผมต้องขี่จักรยานจากบ้านที่ผมอยู่นะครับ ไปถึงร้านที่นี่นะครับ ก็จะใช้ระยะทางประมาณเกือบ สิบสอง กิโลนะครับ แต่ผมก็จะอาจจะทำภาพให้มันเร็วขึ้นนะครับ ลองชมบรรยากาศรอบๆระหว่างทางกันไปด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ไปเราเข้าไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงตรงทางเข้าหน้าร้านนะครับ เขาก็จะมีจุดอธิบายฟักทองแต่ละชนิดมีราคาเท่าไหร่ แต่ละชนิดสามารถเอาไปประกอบอาหารประเภทไหน และเหมาะกับอาหารชนิดไหนนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับ เท่าที่ผม search หาข้อมูลนะครับ ฟักทองนี่มีหลายสายพันธุ์มากนะครับ แต่ก็จะมีแค่บางชนิดที่ว่าสามารถประกอบอาหารหรือทำอาหารได้นะครับ บางชนิดเขาเอามาใช้เฉพาะในการตกแต่ง โต๊ะอาหารหรือว่าตกแต่งบ้านเท่านั้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ผมอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะครับ เรามาดูกัน ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นฟักทองที่เขาใช้ไว้ประดับตกแต่งนะครับ มันไม่สามารถรับประทานได้นะครับ บางอย่างถึงขั้นขนาดมีพิษด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เอาไว้ประดับตกแต่งครับ อันนี้สวยมากเลยนะครับ ดูดิ รูปทรงมันสวยดีนะครับ แปลกดีนะครับ นี่เราเดินกันต่อไป นี่นะครับ ตรงที่อยู่บนถังนี่ก็เป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาไว้ตกแต่งนะครับ สีมันสดใสดีนะครับ ลูกเล็กๆครับ อันนี้เหมือนในนี่เลยครับ เหมือนมะละกอบ้านเราเลยครับน่ารักดีครับ อันนี้ก็เหมือนมะละกอเลยครับ รูปทรง ประเภทอันเล็กๆนี่ก็จะเป็นพวกเอาไว้ตกแต่งครับ นี่อันนี้ครับผมชอบครับ ดูสวยดีครับ แต่อันนี้น่าจะรับประทานไม่ได้ครับ เพราะว่ามันน่าจะมีพิษนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เมืองไทยน่าจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเป็นฟักทองที่นิยมใช้ทำของหวานที่บ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกเล็กๆ ดูดีๆมันก็คล้ายๆแตงโมหรือว่าแตงกวานะครับ น่าจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับ นี่สีเหมือนแตงกวาเลยครับสวยมากเลยครับ บางคนเขาเขาก็จะซื้อมาลูกเล็กๆ หลายๆรูปทรงครับ แล้วก็เขาเอามาตกแต่งโต๊ะอาหาร หรือว่าเอาเอามาตกแต่งหน้าบ้านนะครับ มีหลายแบบเลยครับ นี่เรามาดูกันตรงนี้อีกครับ นี่อันนี้สวยมากเลยครับนี่ลูกนี้สวยมากครับ เนี่ยเหมือนแตงกวาเลยนะครับ เขามีหลายสายพันธุ์มากเลยครับร้านนี้นะครับ อันนี้ใหญ่มากครับ สวยดีครับอันนี้เหมือนฟักทองป่วยยังไงก็ไม่รู้ครับ เลยมาดูมุมนี้ก่อนนะครับมาดูมุมนี้ อันนี้ก็สวยกันนะครับ ส่วนอันนี้คือ เป็นประเภทที่สามารถรับประทานได้นะครับแล้วก็มีรสชาติอร่อยด้วยนะครับ เขาก็จะเอาไปทำซุปฟักทองกินกันนะครับ เขาเรียกว่า butternut นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วมาดูนี้ครับอันนี้ฟักทองสายพันธุ์นี้ครับเป็นที่นิยมมากนะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยเลยครับเพราะว่า เวลาช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับเขาจะใช้ฟักทองนี้นะครับแกะสลักเป็นรูปหน้าผีต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้เป็นฟักทองที่นิยมมากนะครับที่นี่เพราะว่ามีรสชาติอร่อยมากนะครับเขาเรียกว่าฮอกไกโด ฟักทองนะครับ สามารถกินได้ทั้งเปลือกเลยนะครับ ส่วนบนโต๊ะนี้ก็จะเป็นของเอาไว้ประดับต่างๆนะครับ เพราะว่าฟักทองมันจะเก็บไว้ได้นานมากเลยครับ แล้วยิ่งอยู่ในประเทศที่มีอากาศหนาวนะครับก็จะ อยู่ทนมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นชาร์ตที่ว่าอธิบายว่าฟักทองแต่ละประเภทมีสรรพคุณอะไรมั่งนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมพามาดูแบบสบายๆเพลินๆนะครับบางอย่างผมอาจจะมีข้อมูลได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับแต่ก็อย่าคิดอะไรกันมากนะครับมาเที่ยวกันนะครับ ถ้าเกิดผมมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับข้อมูลของฟักทองผมจะใส่ลิงก์ข้างล่างไว้นะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้ มาดูว่าผมจะทำอะไรในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ